สวัสดีกุ้งครับเพื่อนๆชาว makan halal guide วันนี้ยูซุปอยู่ที่ลาดอุทิศ 54 เขตหนองจอกนั่นเองคูขวานะครับผมตอนนี้มีกระแสร้านอาหารจีนที่โด่งดังมากๆเป็นร้านน้องใหม่นะครับอย่างร้านลี่หยางนี่อยู่ข้างหลังยูซุปเลยยูซุปเนี่ยสารภาพเลยนะมีโอกาสได้ติดตามเพจร้านเขาและแต่ละคอนเทนต์ที่เขาโพสต์เนี่ย โอ้น่าสนใจมากเขามีการเล่นคำแบบจอมยุทธสำนักและอีกหลากหลายเลยนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาบุกสำนักลี่หยางนะครับ บอกเลยว่าเมนูอาหารแต่ละอย่างนี่ไม่ธรรมดานะเขาการันตีเลยว่าพรีเมียมมากๆและหาทานยากด้วยเดี๋ยวเรามาลองเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่โหลดแอป makan halal guide โหลดด้วยนะอันนี้บอกเลยอนาคตเนี่ยจะมีเป็น Delivery นะทุกคนในปีหน้าอินชาอัลลอฮ์เร็วๆนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปถล่มกันสำนักนี้ เอามาทุกคนเมนูอาหารมาพร้อมแล้วนะผมนี่คือเราสั่งไปทั้งหมด หน้ามือตามัวมากนะฮะมากกว่า15อย่างได้เชฟนี่ก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยทั้งตัวติ่มซำนะฮะเมนูอาหารจานเดี่ยวด้วยแต่วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูที่หาทานได้ยากและที่เป็นฮาลาลนิดด้วยนะ มา เอาอันไหนก่อนดีตื่นเต้นมากเลยนานๆทีจะได้กินอาหารจีนแบบพรีเมียมขนาดนี้มันเลือกยากจริงๆนะเพราะอาหารมันเยอะมากจริงๆนะฮะนี่ดีกว่าล่าเมี่ยนเนื้อนะครับทุกคน มีเส้นนะฮะมีผักนะฮะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะฮะ คือตอนนี้แต่ก็เข้าใจถามนะแบบมีอะไรบ้างบนตัวเส้นเนี่ยเขาจะ on top มาด้วยตัวพริกนะฮะผมที่เขาทำเองนะฮะยูซุปถามว่าเนี่ยตอนที่เห็นน่ะรสชาติคล้ายๆหม่าล่าไหมเขาบอกไม่ใช่หม่าล่านะ แต่ว่ามันจะมีความเผ็ดที่ไม่ได้เผ็ดมากและบวกกับความชาแล้วรอบๆเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนะครับผม หลากหลายเลยทั้งเนี่ยคุณดูคลุกก่อนนะคลุกคลุกคลุก สีดูแบบว่าแซ่บแน่นอนนะฮะลองดูเลยแล้วกันบิสมิลลาห์นะฮะ กัดต่อฮะ ทิชชู่ทำงานหน่อยครับทิชชู่ ฟินจนจมูกบานนะคุณ เฮ้ยคุณรสชาติเขาดีมากเลยอะตัวเส้นเนี่ยมีความเด้งนะผมเนื้อเนี่ยแน่นพอดีคำและที่สำคัญคือเราได้ความหอมของพริกนะมีความชาด้วยหลังจากที่กินเผ็ดแต่ว่าตบความชาด้วยน้ำฟักนะผมตรงหน้ายูซุป เป็นชามที่แบบว่าดึงดูดสายตาทุกคนมากใช่ไหมยูซุปรู้นะอันนี้คือเมนูเป็ดย่างของเขานะผมนี่ ก่อนกินเนี่ยเราก็ต้องราดน้ำเป็ดก่อนนะให้มันชุ่มฉ่ำแล้วจบท้ายฮะ ตัวซอสของเขาที่เห็นอยู่นี่คือครึ่งตัวนะทุกคนแต่ว่าปริมาณเนื้อนี่ดูเยอะมากกว่าครึ่งตัวนะความรู้สึก มาจิ้มเลยฮะจิ้มเลย อีกชิ้นหนึ่งได้ปะไม่ไหวแล้ว ถือไปก่อนนะ เนื้อมันนุ่มนะหนังมันกรอบนะซอสนี่อร่อยลงตัวเลยนะใครมาร้านนี้ไม่สั่งเป็ดนี่คือคุณมาไม่ถึงอ่ะนี่ซุปปลาจักรพรรดิเห็นอยู่ ถ้าทุกคนสังเกตนะน้ำเนี่ยจะค่อนข้างข้นนะผมเยิ้มเลยทีเดียวจริงๆแล้วนะฮะผมเมนูนี้เนี่ยคือเมนูหูฉลาม และเป็นฮาลาลด้วยนะเคยได้ยินมานานแล้วนะว่าเอ๊ะหูฉลามเป็นไงแล้วเราหาทานร้านมุสลิมยากวันนี้ยูซุปมาเจอร้านลี่หยางแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าใครจะมาสั่งหลังจากที่ดูคลิปยูซุปนะให้สั่งว่าซุปปลาจักรพรรดินะครับผมเพราะเขาเพิ่มส่วนผสมบางอย่างเข้าไปทำให้รสชาติมันนัวขึ้นอันนี้เขาว่ามานะลองดูเลยฮะ เราย่างเนี่ยเนื้อสัมผัสเขาเนี่ย มันจะกรุบกรุบเด้งเด้งตัวรสชาติน้ำเนี่ยข้นกำลังดีเลยแทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะเป็นบุญลิ้นแล้วฮะวันนี้ มาต่อเลยนี่ข้างๆ ปากเป็ดทอดนะทุกคนกินไงนะอันนี้ ออกเข้าปากเล็กเดียวขอบคุณฮะขอบคุณฮะ วันนี้มีโอกาสได้ลองปากเป็ดทอดครั้งแรกนะเนื้อสัมผัสเขานะผมจะมีความแน่นหน่อยแล้วก็เวลาทุกคนกัดนะผมก็ระวังกัดโดนกระดูกนะ หรือจะใช้มือก็ได้ถ้ายอมสละชีพนะเชื่อไหมว่าถ้ากินทุกเมนูให้หมดเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะผมคลิปนี้น่าจะเป็นประมาณ1ชั่วโมงได้นะผมกว่ายูซุปจะโม้ให้ทุกคนฟังอีก คุณต้องมาลองด้วยตัวคุณเองนะผมนี่เมนูนี้ชื่อว่าบะหมี่ขาเป็ดนะทุกคน คุณดูก่อน นี่เอาเตะปากยูซุปสักทีไหม สักที ใส่เอฟเฟกต์ด้วย <laughs> เนี่ย เนื้อสัมผัสเขาจะมีความนุ่มนะทั้งเป็ดทั้งบะหมี่เลยแล้วคุณดู เปื่อยยุ่ยนะ ถ้าไม่ต้องออกแรงกัดเลย หอมมากเลยโอ้โหเยอะมากเยอะมากต่อไปอ่ะเราเปลี่ยนจากเมนูจานเดียวมาเป็นติ่มซำบ้างนะครับผมติ่มซำเนี่ยมีทั้งตัวขนมจีบซาลาเปานะผมแต่อีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่ซุปไปดูหน้าเพจเขาเนี่ย แล้วไม่เคยทานคือฮาเก๋า อันนี้ขอบ่นหน่อยนะ คือเห็นเพจเขาแต่ละอย่างถ่ายรูปลงอาหารเมนูที่ร้านเนี่ย ยูซุปชอบมาเห็นตอนดึกประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนพอเห็นปุ๊บเดือดร้อนตัวเองต้องไปลุกต้มไข่อีกนะผมอันนี้ขอบ่นความในใจนะ อย่าลงรูปอาหารเยอะหิวฮะ และบ้านเราอยู่ไกลด้วยอ่ะลองดูครับเมนูฮาเก๋าเป็นไง อร่อยจังเลยอ่ะ อันนี้แนะนำเลย มาอีกหนึ่งอย่างและตัวนี้นะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือเขาชื่อเมนูว่าเนื้อย่างโบราณนะทุกคน นี่เขาใช้เป็นหินลาวาในการย่างนะมันจะได้ความหอมนะผมแล้วก็ ตัวเครื่องเทศที่เขาโรยเนี่ยกลิ่นค่อนข้างแบบว่าซิซาร์มากนะฮะลองเลยลองเลยลองเลย อ่ะ ลองดูเลยมือเลยนะทุกคนไม่ต้องอะไรมาก โอ้ อร่อยอีกแล้วอ่ะ อร่อยอีกแล้วอ่ะ มาถึงของหวานกันบ้างของหวานนี่ โหเยอะจังเลยอ่ะเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ เราจะลองเป็นแปะก๊วย ทุกคนแก้ข่าวก่อนนิดนึง อันนี้นะครับผมเป็นบะหมี่หวานไชน่าทาวน์นะฮะเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นเมนูขนมหวานที่เขานำเส้นบะหมี่ลงไปผสมด้วยเฮ้ยแปลกดีนะไม่เคยได้ทาน มาฮะแน่นอนแน่นอน ยูซุปจัดให้ชาวเน็ตแน่นอน เบิ้ลอีก2ถ้วยได้ปะ <laughs> คุณ มันเข้ากันอย่างลงตัวเลยใครจะไปคิดอะว่าเขาจะเอาตัวเส้นบะหมี่มาใส่ในตัวเมนูขนมหวานอะ มันเข้ากันมากนะครับผมทุกคนใครอยากฟินแบบยูซุปแวะมาเลยร้านลี่หยางนะครับผมอยู่ที่ลาดอุทิศ54นะเขตหนองจอกคูขวางนี่เองสำหรับร้านนี้นะครับผมเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะฮะหยุดทุกวันอังคารแต่วันศุกร์เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง 3 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับผมใครสนใจแวะมาลองกันได้ยูซุปเชื่อว่าร้านอาหารจีนฮาลาลที่มีคุณภาพแบบนี้ทุกคนต้องได้ชิมนะฮะสำหรับแฟนเพจ makan halal guide เดี๋ยวเราให้เชฟเชิญชวนคนดูดีกว่านะครับผมนั่งเชียร์เราอยู่ข้างๆมาครับเชฟเชิญเลยมาครับเชฟนี่เราเอาไมค์ให้เชฟ
อยากให้ทุกคนมาลองชิมอาหาร ร้านริมทางที่มีเชฟมืออาชีพ คอยดูแลตลอดเวลา มาได้ทุกวันนะครับ
มาได้ทุกวันเอาเมื่อกี้บอกวันอังคาร
ยกเว้น ยกเว้นวันอังคารวันเดียวนะครับผม
ครับผมจบแล้วเหรอครับ
จบแล้วครับ
สโลแกนร้านหน่อย
เลิศรสอร่อยล้ำลี่หยาง
อาหารภัตตาคารราคาสตรีทฟู้ดมาโดนกันได้กับร้านลี่หยางฮะไปกุ้งครับเชฟ
อืม ร้านกุ้งครับผม
โอ้ลืมครับผม
<laughs>
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์ร้านนี้เอาสัก 10,000 ไลค์ 100,000 ไลค์ว่าไปเนาะเชฟเนาะ
ได้ครับได้
ถ้าใครไม่กดไลค์นะเดี๋ยวให้เชฟไปตามถึงบ้านนะครับผมโอเคฮะฝากด้วยครับผมลี่หยางครับ
ครับผม